สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่อง MT Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของ AIS วันทูคอล นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำทั้งหมด 15 ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมีเน็ตนะครับความเร็วอยู่ที่ 24 กิก 10 กิก 8 กิก 5 กิก 4 กิก 2 กิก 1 กิก 4 เมก 2 เมก 1 เมก 600 MB และ 384 KB นะครับ ส่วนอายุการใช้งานนะครับจะอยู่ที่ 6 เดือน 1 เดือน 1 สัปดาห์ และ 24 ชั่วโมงนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมรหัสเน็ตฟรีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขออธิบายในส่วนของรหัสเน็ตฟรีในคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ต้องการจะรับรหัสเน็ตฟรีในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องมีในส่วนของเงื่อนไขครบ 3 เงื่อนไขนะครับ 1 ต้องเป็นซิมระบบเติมเงินนะครับ 2 ต้องเปิดใช้งานซิมมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 เดือน และ 3 นะครับ ต้องเติมเงินมาแล้วไม่ต่ำกว่า 300 บาทตั้งแต่วันที่เปิดใช้งานซิมมานะครับ ใครที่มีครบ 3 เงื่อนไขนี้นะครับ ก็สามารถรับในส่วนของรหัสเน็ตฟรีในคลิปนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง MT Channel นะครับ และหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากพร้อมแล้วไปรับชมรหัสเน็ตฟรีทั้ง 15 ตัวกันได้เลยนะครับ ตัวที่ 1 นะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7022 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 24 กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุด 6 เดือนนะครับ ในส่วนของเน็ตฟรีตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถรับเน็ตได้เดือนละ 4 กิกนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ 2 กันได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่ 2 นะครับ กดดอกจัน 550 ดอกจัน 315 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 600 MB นะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุด 24 ชั่วโมงนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ 3 ได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่ 3 นะครับ กดดอกจัน 170 ดอกจัน แล้วตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ อย่างเช่น หมายเลขบัตรประชาชนของผมนะครับ 13 หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 แล้วก็หลังจากนั้นตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วตัวออกนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เราก็กรอกในส่วนของหมายเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ เราก็จะสามารถรับเน็ตฟรีได้ 10 กิกนะครับ สามารถใช้ได้สูงสุด 1 เดือนนะครับ ไปดูตัวที่ 4 กันได้เลยครับ ในส่วนของเน็ตฟรีตัวที่ 4 นะครับ กดดอกจัน 550 ดอกจัน 310 สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน 550 ดอกจัน 310 สี่เหลี่ยม ตัวนี้เขาจะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 384 KB นะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุด 24 ชั่วโมงนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ 5 กันได้เลยนะครับ เน็ตฟรีตัวที่ 5 นะครับ กดดอกจัน 788 ดอกจัน 4210 สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน 7 788 ดอกจัน 4210 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 8 กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุด 1 เดือนนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ 6 กันได้เลยครับ ในส่วนของเน็ตฟรีตัวที่ 6 นะครับ กดดอกจัน 360 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่1กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุด 24 ชั่วโมงนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ 7 กันได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่ 7 นะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 88 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 777 ดอกจัน 88 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 5 กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุด 1 เดือนเต็มนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ 8 กันได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่ 8 นะครับ กดดอกจัน 550 ดอกจัน 311 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 1 เมกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุด 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับใครที่กดสมัครแล้วนะครับ ข้อความไม่เด้งเข้ามาก็ให้ทุกคนลองปิดเครื่องและเปิดเครื่องดูใหม่นะครับ เพราะในส่วนของเน็ตบางตัวนะครับ ข้อความก็อาจจะ delay นะครับ อาจจะกดไปแล้วนะครับ 2-3 ครั้ง แต่ข้อความยังไม่เข้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองปิดเครื่องและเปิดเครื่องดูใหม่นะครับ เราไปดูในส่วนของเน็ตฟรีตัวที่ 9 กันได้เลยนะครับ ตัวที่ 9 นะครับ กดดอกจัน 788 ดอกจัน 4209 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 788 ดอกจัน 4209 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 4 กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุด 1 เดือนเต็มนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ 10 กันได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่ 10 นะครับ กดดอกจัน 550 ดอกจัน 3362 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 550 ดอกจัน 3362 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 2 เมกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุด 24 ชั่วโมงนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ 11 กันได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่ 11 นะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 160 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 777 ดอกจัน 160 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 2 กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุด 1 สัปดาห์นะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ 12 ได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่ 12 นะครับ กดดอกจัน 550 ดอกจัน 31 317 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 550 ดอกจัน 317 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 4 เมกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุด 24 ชั่วโมงนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ 13 ได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่ 13 นะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7380 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 777 ดอกจัน 7380 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 2 กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุด 1 สัปดาห์นะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ 14 กันได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่ 14 นะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7 747 สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน 777 ดอกจัน 747 สี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 1 กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุด 1 สัปดาห์นะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ 15 กันได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่ 15 นะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 1108 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่2กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุด 1 สัปดาห์เต็มๆนะครับ ก็ลองสมัครใช้กันดูนะครับ ใครได้เน็ตฟรีตัวไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ